สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ มาอ่านคำคล้องจองของเล่นของใช้พร้อมๆ กับคุณครูนะคะ ของเล่นของใช้อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง ของเล่นของใช้นะคะ ของเล่นก็คือของเล่นสิ่งของต่างๆ ที่เราใช้เล่นค่ะทำให้เด็กๆนะคะ เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินและมีความสุขค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆมาดูสิคะ ว่าภาพใดไม่ใช่ของเล่นคะ นึกสิคะ นึกสิคะ เฉลยค่ะ ภาพที่ไม่ใช่ของเล่นนะคะ ก็คือกระติกน้ำกับหม้อนั่นเองค่ะ ซึ่งกระติกน้ำกับหม้อนะคะ เราเรียกว่าเป็นของใช้ค่ะ แล้วการใช้ของเล่นที่ถูกต้องเด็กๆต้องทำยังไงนะคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องแบ่งปันกันเล่นนะคะ ไม่แย่งของเล่นกัน ต่อไปค่ะ เรามาดูของใช้กันนะคะ ของใช้ก็หมายถึงสิ่งของต่างๆ ที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ของใช้ทำให้เราได้รับความสะดวกสบายนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆลองดูนะคะว่าภาพใดที่ไม่ใช่ของใช้ค่ะ เฉลยค่ะ ภาพที่ไม่ใช่ของใช้ค่ะ เครื่องบินแล้วก็ไม้โยกนั่นเองค่ะ เพราะสองอย่างนี้คือของเล่นค่ะ เด็กๆเห็นที่ภาพไหมคะ สีเขียวๆนั่นคือกรรไกรนั่นเองค่ะ เป็นการใช้ของใช้ที่ถูกต้อง เวลาส่งต้องส่งให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆเห็นที่ภาพไหมคะ สีเขียวๆนั่นคือกรรไกรค่ะ ซึ่งการใช้ที่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องส่งด้านที่เป็นพลาสติกหุ้ม หรือที่เรียกว่าด้าม ส่งให้กับเพื่อนเราหรือคนที่มายืมกรรไกรเรา เป็นการส่งที่ถูกต้องค่ะ